สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการตรวจสอบ นะครับฝาสูบนะ รถคันนี้นะครับวิ่ง ฝ่าน้ำมานะครับ แล้วไป ลงตำแหน่งที่มันมีน้ำขังนะครับทำให้น้ำเข้าไปในเครื่องยนต์ตอนนี้ วาล์วรั่วทั้งสิบสองตัวนะครับน่าจะคดเพราะว่ามีน้ำเข้าไปแล้วเกิด แรงอัดนะครับทำให้เกิด การคดของวาล์วนะครับทีนี้ก็ ต้อง เปลี่ยนวาล์วนะครับเนื่องจากมันการมันคดนะครับ แล้วก็บดวาล์วใหม่นะก็จะทำการเช็คฝาสูบนะครับวิธีการเช็คเนี่ย มันไม่มีอุปกรณ์นะครับก็คือ ไม้บรรทัดวัดโก่งนะครับแต่ถ้าไม่มี เราสามารถใช้ ตัวนี้นะครับฟุตเหล็ก นะวิธีการวัดจะมีการวัดหกด้านนะครับค่ามาตรฐาน ความโก่งนะครับต้องดูที่แมนนวลหรือว่าคู่มือนะครับ ตัวนี้ค่ากำหนดอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ นะก็จะวัด ด้านที่หนึ่งที่สอง ที่สาม ด้านที่สี่ แล้วก็ ห้า หกนะครับจะมีหกด้านดังนี้ อันนี้ feeler ศูนย์จุด ศูนย์ห้า นะครับ feeler gauge ลองวัดดู นะครับ เข้าได้ ครับ เข้าได้นะครับแสดงว่า มีการโก่ง นะครับโก่ง โก่งไม่เยอะนะครับถามว่าโก่งเนี่ยทำยังไง ก็ต้องไปให้ลงกลึง นะครับ ใส่ฝา นะครับแต่ถ้ามันโก่งไม่เยอะนะครับก็สามารถ หาอุปกรณ์นะครับก็คือกระจก นะครับกระจกหรือเอาแผ่น ที่หน้ามันเรียบนะครับแล้วก็กระดาษทราย นะครับมาทำการ ขัด นะขัดหยาบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขัดละเอียดโดยการขัดเนี่ย ต้องมีน้ำมันนะครับในการช่วยในการหล่อลื่น จากนั้นก็ขัด ขัดไปเรื่อยๆ ขัดไปนะครับแล้วก็ พอ มันกินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฉีด น้ำมัน เพื่อหล่อลื่นแล้วก็ ล้างทำความสะอาดไปในตัว ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ พอได้ระยะเราก็วัดนะครับถ้า วัดได้ระยะแล้วนะครับมันอยู่ในค่ามาตรฐานแล้วนะครับก็ใช้กระดาษทราย ละเอียดนะครับ มือพันนะครับเป็นตัวขัดเก็บอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ใช้ในกรณีที่มันโก่งไม่เยอะนะครับถ้ามันโก่งเยอะ นะก็เข้าโรงกลึงดีกว่า ครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ